ลั้ลลาเอนเตอร์เทน
กลับเข้าสู่ช่วงลั้นลาเอนเตอร์เทนค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมหลายคนเลยนะครับที่พอเมื่อสักครู่เรามีการสอนไปใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
ระหว่างที่ฟัง เอ็ม วี ไปครับแอบเห็นว่าคุณผู้ชมก็มีการเทียบเคียง
ค่ะ ทำไมคะ อ๋อ
ร้องตามร้องตามได้ดีใจมากนะฮะที่คุณผู้ชมเอาทักษะและวิธีนี้ไปใช้ต่ออย่างถูกวิธีมาก
อืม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  เห็นไหมคะ ดนตรีมันช่วยทำให้ผ่อนคลายได้จริง
นะครับ ถูกต้องทำให้คนเป็นบ้าแบบนี้ได้ อ่ะช่วงนี้นะเดี๋ยวไปดู trailer trailer หนังดีกันก่อนดีกว่าไปดูเลย
ๆ วันนี้นะคะก็มีหนังดีๆมาอัปเดตอีกเช่นเคย
อืมวันนี้มีตัวแสดงที่บอกว่าชื่อน่ากินอ่ะ
ใช่แล้ว วันนี้นะคะเป็นหนังเรื่องโอยออกเสียงยากนิดนึงเพราะมันมี
อืมอืม
S ทั้งสามตัวเลย
อ๋อไม่ยากไม่ยาก
เป็นเรื่อง Mars Niece Mums
อืมอืมอืม อืม อ่าง่ายง่ายง่ายแต่พี่ออกนะพี่ออกไม่ได้
โอ้ ง่ายเหรอ
เออ
<laughs> Mars ก็คือดาวอังคารเอง Needs ก็คือความต้องการ Mums ก็คือ
ครับ
แม่นั่นเองก็คือ
อือหือ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่เขาเนี่ย มาจับตัวนะคะบรรดาแม่ๆของมนุษย์โลกเนี่ยขึ้นไปที่ ดาวอังคาร
อือหือ
อืมนั่นแหละเด็กชายที่ชื่อไมโลเนี่ยเป็นเด็กชายวัยเก้าปีแม่ของเขาเนี่ยก็ถูกจับไปเช่นเดียวกันค่ะเขาก็เลยสืบเสาะหาวิธีนะคะที่จะช่วยเหลือแม่ของเขาโดยการที่เขาเนี่ยต้องออกไป ผจญภัยนะคะเพื่อที่จะไปแบบเผชิญกับมนุษย์ต่างดาวที่ชั่วร้ายด้วย พวกเขาเนี่ยจับตัวแม่ของไมโลไปนะคะแต่ว่าโชคดีที่ไมโลเป็นเด็กฉลาดเขาก็เลย
อือหือ อืม
หาวิธีได้ง่ายแต่ว่าเขาจะจัดการได้โดยวิธีไหนหรือว่าอาจจะจับไม่ได้ก็ได้นะ
อืมเพราะว่ามันชั่วร้ายมาก
ก็ต้องไป อืมก็ต้องไปติดชาติดตามชม <laughs> ค่ะ
นะครับ ติดตามชมกัน ให้ได้ นะฮะวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
มีนาคมนี้นะครับแน่นอนว่าฉายแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับก็ไปดูได้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
Major Cineplex นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมนะติดตามชมรายการของเราได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้หลายเทปแล้วนะที่เราจัดรายการกันมานะครับเทปนี้ก็โอ้โหปาไปยี่สิบแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเบื่อหรือยังเนาะ
อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่ายังมีเราอีกต่อไปนะฮะหลายเทปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ก่อนจะจากกันลืมติดตามชมแล้วกันนะฮะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
เอส วี เอส Channel นะครับตอนทุ่มครึ่งวันจันทร์นะฮะแล้วก็วันอังคารครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้าโมงห้าทีทาง Request Channel นั่นเองนะครับช่องนี้สามารถขอรายการด้วยนะ
ค่ะ จริงเหรอ
เออคอยดูรายละเอียดได้เขาจะมีการแบบว่าให้คุณโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอสเข้ามาในขอรายการ
อยากดูอะไรก็ขอได้ใช่ไหมอืม
ถูกต้องแล้วนะครับแล้ววันนี้ก่อนจะจากกัน
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะคำคมดีๆที่เราจะฝากกันวันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับให้เฟิร์นอ่านดีกว่า
ค่ะ สำหรับคำคมดีๆวันนี้นะคะเป็นคำว่าคนเราแก้อดีตไม่ได้แต่อาจเปลี่ยนอนาคตได้ค่ะ
งั้นเรามาร่วมกันนะครับเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยให้ดีขึ้นดีกว่าอุ้ยมันดูกว้างใหญ่มากเลยอะ
ค่ะ อื มโอ้ยตายละ
เอาใหม่เปลี่ยนอนาคตของตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่าเอาแคบลงหน่อยเออ
สุดยอด อ่าเอาเล็กเริ่ม เริ่มจากเล็กๆก่อน
ใช่แล้วนะฮะแล้วค่อยไปใหญ่ที่สุดละกันนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะอย่าลืมติดตามไปชมย้อนหลังได้นะครับที่เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ดอท คอม สแลช ลั้นลาทีวี นะวันนี้ดีเจไก่แล้วก็ใบเฟิร์นไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
Fine with me. Everything's just fine with me.